ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ เจ้านี้ผมมีเมนูมานำเสนอนะครับ เป็นอาหารเมืองๆบ้านเฮาครับ ยำไก่บ้านนะครับยำไก่บ้านใส่หัวปี แต่บ่ใส่เยอะขนาดนี้นะ <laughs> ก็มีไก่บ้าน2ตัวครับ ก็เลยจะมายำเป็นยำไก่บ้านนะครับ กินตอนแม่เจ้าครับมาเหมาะกินกับข้าวครับ นี่ครับเป็นเครื่องปรุงเครื่องเคียงมันครับ ก็ตั้งน้ำในเดือดเอาไก่ไปต้มกันครับ ต้มทั้งตัวเลยนะครับ เอาข่าตะไคร้ใส่ตามไปได้ครับ ครับ เดี๋ยวตั้งน้ำเดือด แล้วก็เอาไก่ไปต้มเลยครับ ไก่บ้านไก่สาวบะเหนียว ต้มสักไม่เกิน 40 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับ ครับผม ครับผม ตั้งน้ำเดือดๆแล้วก็ เอาไก่ที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับลงไปต้มเลย ต้มทั้งตัวเลยนะครับ ครับ ต้ม2ตัวเลย ครับ เดี๋ยวก็เอาข่ากับตะไคร้ ตามลงไปนะครับ ครับผมตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ ใช้เกลือครับ เกลือเป็นหลักนะครับ ใส่เกลือไปหน่อย เกลือครับ ทำอาหารทุกอย่างถ้าจะให้มันกลมกล่อมต้องเกลือครับ ตามด้วยนะครับข่า ตะไคร้ ครับ แล้วก็ปิดฝาไว้เลยนะครับ เบาแก๊สน้อยหนึ่งก็ได้ แล้วก็ถ้าจะให้ดีหมั่นโอกาสก็มาช้อนฟองพวกนี้ทิ้งครับ ครับ เนี่ยฟองพวกนี้นะครับ ช้อนทิ้งไปเลย ครับก็ปิดฝาไว้รอเลยครับ ผมระหว่างที่รอไก่สุกนะครับ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มเพิ่มนะ เพราะว่าไก่ตัวใหญ่ ผมว่าทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเอาไก่ไปจิ้มจิ้มเนี่ยมันก็อร่อยอีกรสชาตินะครับนี่ครับ พริก กระเทียมใช้กระเทียมไทยนะครับรากผักชี1อันนะครับ ก็ มะนาว น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวก็เอาพริกไปโขลกเลยครับ ครับผมระหว่างที่รอแล้วก็มาตำน้ำพริกรอนะครับ ใช้พริกขี้หนูสวนจะดี แต่ว่านี่มันเป็นพริกชี้ฟ้านะผสมขี้หนูครับ กระเทียม ผมใช้กระเทียมไทยนี่รสชาติจะดีกว่ากันเยอะครับ ก็แล้วแต่จังหวะนะ ช่วงนี้กระเทียมไทยมันถูกหน่อยก็ใช้กระเทียมไทยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มพวกนี้กระเทียมเยอะๆจะได้อร่อยครับ รากผักชีหักใส่เลย ครับ น้ำจิ้มพวกนี้ กินกับอาหารทะเลได้เลยนะ เกลือครับ ใส่เกลือหน่อยนะ ค่ะน้ำจิ้มยังเกลือเป็นหลักครับรอติดตามครับ เดี๋ยวโขลกเลย ครับใช้เวลาโขลกนิดนึง ครับใช้เวลาโขลกเป็นหน่อยนึงนะครับ พยายามให้น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยถ้าผมอย่างสไตล์ผมนะผมชอบที่มันมีสีแดงนิดนึงผสมกันครับมันจะซีฟู้ดต้องออก แดงแดงเขียวๆอ่ะมันถึงจะน่าชิม ครับ ครับ ขอตัวโขลกก่อนนะครับ ใกล้จะละเอียดก็รัวโคกได้เลย ครับเดี๋ยวก็เติมน้ำตาลมะพร้าว ผงชูรสแล้วก็น้ำปลามะนาวก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็เอาไปกินกับกุ้งหอยแครงอะไรได้หมดนะครับคล้ายกัน โขลกเดี๋ยวก็ปรุงเลยครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปหน่อยนึง ถ้าไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลทรายครับแต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็ไม่แพงถุง15 บาท ถุงที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับ ครับ บีบมะนาวใส่เลยดีกว่า ผสมลงในครกกันเลยเพราะว่า มันจะ น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมในครกกันเลยครับจะได้ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปบีบมะนาวลงไป เดี๋ยวมันจะมือน้ำตาลมันละลายครับ มะนาว2 กีบ ช่วงนี้มะนาวถูกแล้ว นะครับ3พอดีไม่ต้อง กลัวจะเปรี้ยวเกิน ใช้น้ำปลาอย่างดีหน่อย ขวดเล็ก ใช้น้ำสำคัญนะครับทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้าน้ำปลาอย่างดีนี่มันจะ ชูรสชาติขึ้นเยอะ เดี๋ยวผมจะมีน้ำจิ้มช่วงไหนมะนาวแพงนะเดี๋ยวลุงเด่นจะทำน้ำจิ้มสูตร ใส่มะนาวนิดเดียวแต่ก็เปรี้ยวแล้วก็ ร้านอาหารดังๆก็ทำกันครับ เดี๋ยวเราวันหลังจะคอยติดตามนะครับ ผมจะเอากินกับไก่นะไก่ ต้มครับ กินแบบคนเมืองครับทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เอาไก่จิ้มลงไป เปรี้ยวเค็มเผ็ด กินกับข้าวเหนียวพอแล้ววันนี้ ครับเสร็จไปทีเดี๋ยวเราไปดูไก่เราเลยครับ ครับผมนี่ครับ หลังจากที่ต้มไก่จนสุกแล้วครับแล้วก็ ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับเราก็จะมายำเป็นสูตรเมือง บางส่วนเดี๋ยวผมจะแบ่งไปให้ยายเครื่องนึงนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ของผมนี่ก็จะ เอามายำครับ ไก่มันสาวมันเปื่อยแล้วครับนี่ครับ แต่ว่าครึ่งหนึ่งผมจะเอากินกับน้ำจิ้มนะซีฟู้ดนะครับนี่ครับ เดี๋ยวแกะเนื้อออกมาเลย แล้วก็เอาไปยำ ยำเมืองก็คือว่า ยำใส่พริกลาบนะครับใส่ผักไผ่หอมดวนใบมะกรูดนะครับ ฉีกๆเลยครับ อุ้ยน้ำลายผม น้ำลายสอมากเลยหอมไก่บ้านนี่ครับ คนเมืองต้องรู้จักยำไก่นะครับยำไก่ยำจิ้น ยำไก่บ้านนะครับ นี่ยำไก่เมือง เดี๋ยวผมขอตัว แกะไก่ก่อนครับ ครับ จิ้นไก่อกไก่นะครับฉีกมาเป็นเส้นๆเลยยำแบบเมืองๆนะครับ เครื่องในมันโอ้เยอะเลย ตับ จะเอาจิ้มน้ำจิ้มนี่เลยก็อร่อยแล้วครับ ขามัน นะแค่นี้เพราะผมกินคนเดียวนะนี่ไม่มีใครอยู่บ้านครับผมจะทำแค่นี้เป็นยำไก่ครับเดี๋ยวรอติดตาม ไปตั้งกระทะเลยครับ ครับผมนี่ครับ พอหั่นเสร็จ <coughs> อุ้ย อาการเริ่มเปลี่ยนนะครับ พอ ฉีกไก่เสร็จนะครับแล้วก็จะมีพริก หนุ่มคนเมืองมันจะมักเอาพริกหนุ่มไปจีไฟครับไปเผาไฟนะครับแล้วก็ถ้ายำไก่ลุงเด่นจะคันได้เลยครับ หัวปลีครับเอาหัวปีนะครับ เนี่ยหัวปีสดๆนะครับ ปอกมาแต่ข้างในมัน แล้วก็เอามาต้มตัวไก่นะครับ มันจะอร่อยมาก มันจะกินรสชาติเหมือนไก่เลยแต่ผมชอบกินปีมากกว่าไก่นะห้างไหนมันผมว่ามันอร่อยหวานดีครับ คนเมืองมันก็จะใจพริกลาบนะครับผมซื้อพริกลาบสำเร็จรูปมานะครับแต่ว่าลุงเด่นก็จะตำ นี่ครับตำเครื่องมันเพิ่ม มีเครื่องเทศ มันมีบอกแควนนะครับเครื่องเทศ ตะไคร้กระเทียมครับ เพิ่มความหอมนะเพราะว่าพริกลาบที่บนขึ้นมานี่มันอาจจะเครื่องเทศน้อยครับ ครับผมเดี๋ยวก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันไปนิดนึงเอาพริกลาบนี่ไปผัดครับไปผัด กับที่ผมโขลกไว้นะเอาไปผัดหอมๆเลยครับ ครับผมนี่ครับ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนิดหน่อย เอาเครื่องเทศ กระเทียมตะไคร้ที่ผมโขลกไว้ครับไปคั่วเอาหอมก่อนหอมหน่อย นี่มันหอมเลยมันหอมเป็นกลิ่นคนเหนือนะครับ หอมเครื่องเทศบอกแฟน เอาพริกลาบ เขาก็ผสมเครื่องเทศมาให้นั่นแหละแต่ว่าเราจะใส่หน่อยหนึ่ง ครับ เผ็ดโอ้เผ็ดหน่อยอ่ะ ใครชอบเผ็ดชอบน้อยก็ตามใจชอบนะครับ ครับ พอผัดคั่วจนหอมก็เอาน้ำต้มไก่น้ำซุปไก่ที่เราต้มไว้เจ้านะครับมาใส่ เวลาผัดกับน้ำมันหน่อยสีสันมันจะงามด้วยครับ ครับเติมน้ำ ต้มไก่ เข้มข้นนะครับน้ำต้มไก่ เพราะว่าใช้ไก่ทั้งสองตัวเดี๋ยวรอมันเดือดก่อนครับ ครับผมน้ำเดือดก็ใส่ใบมะกรูดครับ แล้วก็เอาไก่ พริก หยวกลงไปเลยครับ ครับยำไก่บ้าน สูตรนี้เข้มข้นแน่นอน ครับ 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 กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับวันนี้ นะครับ เติมน้ำปลา แล้วก็ผงชูรสลงไปตามใจชอบนะครับ เพราะว่าไก่มันก็สุกแล้วนะ แล้วก็ หัวปีเราต้มก็สุกแล้วครับ พอต้มไปต้มมาเนี่ย มันจะไม่รู้แล้วนะอะไรเป็นไก่อะไรเป็นหยวกเป็นหัวปี แต่ผมชอบกินหัวปีนะ ครับ ถ้าคนเมืองยำไก่แบบนี้นะครับ ใส่เครื่องเทศเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปเอาผงชูรสเติมก็ตักเอาผักชีโรยหน้าก็ตักกินได้เลยครับ ครับนี่ครับ เดือดสุดๆแล้วแล้วก็ ปิดแก๊สเลยครับ ยำไก่บ้านครับ ใส่ผงชูรสตามใจชอบ ใส่นิดนึงครับ แล้วก็ เอาผัก มันต้องมีผักไผ่หอมดวน ต้นหอมผักชีนะครับ โรยหน้าไป ครับ ก็เดี๋ยวตักไปให้ชิมเลยครับ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ ยำไก่บ้าน ครับ ใส่หัวปีนะครับ ของกินเมืองบ้านเฮา ครับ แล้วก็มีไก่ ต้มครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งผมเอาไปยำครึ่งหนึ่งผมก็จะเอามากิน กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู เครื่องในมันก็เอาไปใส่ต้มหมดละ ครับ มันก็มีมือเดียวเนาะมือหนึ่งถือกล้องอยู่ ครับฉีกเนื้อนี่ครับ เนื้อไก่บ้านนี่มันจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของมันนะ เหนียวนุ่มแล้วก็หอม ครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง ครับ ชิมให้ดู นี่ครับ
ส้มไก่สูตรลุงเด่นแบบบ้านๆ ใส่ใบมะขามอ่อนแซ่บแซ่บ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และไม่พูดล่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเด่นน้ำเด้อแซ่บแซ่บ